นี่ครับใกล้สิปีใหม่แล้วครับนี่ <laughs> หันไปทางเฮือนใดเขาเจ้าก็เปิดเพลงตึมต่ำโอ้ย เจ้าปิ้งเป็ดปิ้งไก่ปิ้งหมู บัดเฮือนอ้ายแอ๋มครับ <laughs> เอ้ยนี่ครับบ่ได้ปิ้งนำปิ้งเป็ดปิ้งไก่ปิ้งหมูนำกับเจ้าพี่น้อง ปิ้งปิ้งปลาเข็งน้อยครับ แอ๋มกำลังปิ้งปลาเข็งน้อย น้องสาวเอามาให้ครับ น้องโอครับ <laughs> นี่ครับแซ่บๆครับนี่ครับสุกแล้วแอมแยกออกนี่ตัวงามๆครับปลาเข็งนาครับ น้องขวัญพ่อถ่ายคลิปอยู่นะลูก นี่ครับ สุกแล้วเราก็แยกออกครับ อดเอาครับพี่น้องบ่ได้กินปิ้งหมูก็ได้ปิ้งเป็ดก็ได้ กินปิ้งปลาเข็งน้ำแม่แอมนี่ครับนี่ นี่ครับเหลืองๆงามๆครับเนี่ยสุกแล้วไอ้แอมก็แยกออกไว้จังหน่อย ลูกสาวมักกินครับ บอกว่า ปีใหม่ให้พ่อหาเงินได้ก็เด้อว่ะพ่อที่ซื้อหมูหันให้กิน ตอนนี้เขากินปิ้งปลาเข็งไปซะก่อน นี่ครับโอ้โหครับเหลืองๆสงสัยแม่ไข่อยู่ครับอองปองแองแปงอยู่ อืม เขาเอาตัวอยู่กลางออกก่อนครับนี่ตัวใดมันสุกแล้วเขาก็ค่อย เอาตัว อ้ายฮ้อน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 เอาตัวอยู่ขอบขอบเข้ามาครับนี่ นี่ครับ ช่วงนี้คนกำลังเดินทางเข้าบ้านครับกลับบ้านครับ วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า คนกำลังกลับบ้านกัน กลับมาหาพ่อหาแม่ครับ ปีใหม่ แอมก็อยู่บ้านครับบ่ได้ไปใส่ครับ เป็นผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน นี่ครับ <laughs> เดินทางปลอดภัยกันเด้อครับขับรถขับเรือระวังใจเย็นๆครับ ซาเร็วก็ห้อยให้มันฮอดพ่อฮอดแม่เฮาผู้อยู่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นท่า ค่อยขี่รถลามาสร้างก็ได้ เอามากินข้าวอยู่บ้านเฮา เขาผูกแขนผู้ท้องผู้เฒ่าครับเพิ่นท่าเด้ <laughs> นี่ครับไอ้แอมเขานี่แหละครับปิ้งปลาเค็งท่าครับผู้ใดมาหาไอ้แอมมา <laughs> ไม่ได้กินได้ปิ้งหมูนะแม่แอมปิ้งปลาเข็งพี่น้อง นี่ครับเศร้าๆครับมื้อนี้อากาศกำลังอ่อนๆครับ ความสุขครับ ง่ายๆครับอยู่บ้านเฮามีหยังก็กินไปครับ แม่บ้านเราสิตำบักทั่วมื้อนี้ นี่ตำบักทั่วกับปิ้งปลาเข็งครับ นี่เห็นปะ พอดีงามนี่ครับไอ้อำพอกเกลือไหลครับ เกลือต้องหลายๆครับ มันจะเค็มอำลำอำลำโอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆใส่พี่น้องสุดยอดครับ นี่ครับไอ้อำก็ถ่ายเป็นคลิปเอ็ดเป็นคลิปครับ <laughs> ผู้เขาเจ้ากินปิ้งหมูเขาเจ้าก็แซ่บอยู่เนาะพี่น้อง ปิ้งปลาเข็งน้อยเฮา <laughs> กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ มีหยังก็กินไปครับ แซ่บคือเก่านะพี่น้องเนาะ ปีใหม่ก็ ผูกแขนผู้เฒ่าเพิ่นเด้อครับ อืมมีความสุขครับผม ฝากฝากกดอันอีโปให้นะครับ กดคอมเมนต์ให้แล้วก็กดแชร์ให้แอมเด้อครับสวัสดีครับ